ค่ะฮะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เรามา
ออกไปอำเภอเดียวกัน
ฟังกิจกรรมดีๆนะคะ
บางคนขี่มอเตอร์ไซค์มาก็คือปกตินะ
มันหนาวตอนเช้า
นี่มาตอนนี้เนี่ย
ค่ะเราก็วันนี้เราก็มีอบรมนะคะโครงการดีๆนะคะ มาชมว่าเป็นโครงการอะไรนะคะ อะไร โครงการอะไร
เอามาอบรมกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ทำให้ความรู้เกี่ยวกับการต่อยอด เงินกองทุนแม่ของแผ่นดินของเรานะครับ วันนี้ท่านหัวหน้าประธานชุมชนจะมา แนะนำโครงการที่เราจะทำ
เจ้าของพื้นที่วันนี้ไป
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่
ไป อบตใหม่ การนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เรามา ชมโครงการดีๆนะคะ
วันนี้นะคะบ้านสรศรีหมู่8ได้โครงการเขาที่เรียกว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะเป็นโครงการ เมื่อนี้เป็นโครงการส่งเสริมจัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินกิจกรรมคือหนึ่ง การพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านกองทุนแม่นะ เราจะต้องมีมื้อนี้เนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุนแม่กองทุนแม่คืออย่าง คณะเราต้องมีคณะกรรมการ แล้วก็ต้องหาสมาชิก แม่บอกคะ คำว่าหมู่บ้านกองทุนแม่ มันจะเป็นบ้านของที่ เกี่ยวกับยาเสพติด มาเอาไปว่ามาปราบปรามนะคะ เราไม่ใช่ตำรวจ เอามาทำการป้องกันการส่งเสริมการรณรงค์การส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านเรานะคะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นี่คือวัตถุประสงค์ของกองทุนแม่นะคะอย่างบ้านนี้ก็คือเราได้ตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ได้ตั้งและเปิดบัญชีไปแล้วผู้ใดเป็นคณะกรรมการนะคะ ผู้ใดเป็นประธาน เอาก็สี่เป็นตำรวจมาไม่เจ้า แต่ข้าประธานกองทุน
พกไว้พก
แก้ไขปัญหายาเสพติด
ยกมือแน่
เมียผู้ใหญ่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านก็ยังเป็นที่เมียเป็น เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วจักบาทค่ะ
100 บาท
100 บาท ใครบอกกับตำนานมาอยู่แล้วเปิดก็เสียเงินนะเปิดบัญชีได้เฉย แล้วว่าเป็นอย่างคือเปิดเงินเอ้า เพราะว่า
เด็กเดือนเด็กเดือน
ในส่วนของหมู่บ้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดคือเป็นตั้งขึ้นมาทั้งอำเภอนะคะ
คุณแม่นะเขาก็
ให้จากหมู่บ้านที่ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ ให้ตั้งเป็นหมู่บ้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดทีนี้เราก็คัดเลือกจากหมู่บ้านนี้เพื่อจะมาเป็นหมู่บ้านต้นกล้าหมู่บ้านต้นกล้าก็คือ หมู่บ้านต้นกล้าก่อนเป็นต้นกล้านะคะเห็นอย่างเขาต้องมีเบียร์ก่อนนะคะมันจะเติบโตใหญ่ถ้าเป็นหมู่บ้านต้นกล้า
ไปเปิดแล้วกองทุนแม่
บ้านนี้เป็นหมู่บ้านต้นกล้าเพื่อเรารับขวัญถุงพระราชทานเราก็จะเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน
เปิดสองสุด
ปีที่แล้วเป็นบ้านโนนไทย เราจะต้องคัดเลือกคณะกรรมการเลือกประธานนะคะและก็ส่งตัวแทน เพื่อไปรับเงินขวัญถุงพระราชทานที่กรุงเทพ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เขาไปมาแล้วนะคะ เงินเท่าไหร่คะ8,000 บาท ได้ 8,000 บาท เอามาใช้ในกิจกรรมในหมู่บ้านเราใช้ได้นะคะห้ามหมด ก็คือว่าเขา
มาต่อยอดที่ตะกร้ามาสั่งขาย
เออเขาหาเขาใช้ไปหามานะคะใช้ในการเกี่ยวกับกิจกรรมของในหมู่บ้านเรานะคะยังเด็กน้อยไปแข่งกีฬาเป็นเยาวชนแล้วก็เอาไปสนับสนุนมีการตั้งป้อมยามแล้วก็ซื้อนั้นซื้อนี่แล้วก็ใช้เงินในกองตัวนี้เขาก็หามาใหม่ก็คือจากการบริจาคนะคะ เอาก็โอ้มีแต่คนมีจิตใจมีบุญกุศลนะบริจาคคนละ100 200ครัวเรือนนึงก็ได้ก็เก็บเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เสียงก็บ่ดัง
อย่างบ้านคนไทยนี่เพิ่นมีประมาณเกือบแสนนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีก็ไม่ได้ใช้ บ่ได้ใช้ใช่บ้านเราปีนี้ก็จะต้องทำอย่างนั้น ก็คือผู้ใหญ่ไปรับมาแล้วผู้ใหญ่เองใช่ไหมอันนั้นคือสิงหาประมาณสิงหาเราจะไปรับเงิน แต่ว่าช่วงนี้เราก็ทำกองทุนแม่ก่อนต้นกล้าก่อนเสร็จแล้ววันนี้กิจกรรมตัวนี้เสร็จมันจะมีกิจกรรมที่สองคือศึกษาดูงาน บ้านที่เพิ่นประกวดปีที่แล้วเพิ่นชนะ มันจะมีบ้านข้าวเหนืออยู่เมืองปุ๊บแต่ว่าเราเลือกใกล้ๆอากาศ พยานเผื่อคงมีคนเมารถเนาะเอาไปอากาศกันเพราะว่า แต่ว่าก็ยังไม่เคยไปแต่ว่าชนะเลิศแล้วก็หัวหน้าสำรวยที่ว่าจะเป็นนักวิชาการจังหวัดบอกว่าผู้ใหญ่บ้านในนี้เมาจังซีเห็นไหมแต่ยังไม่เคยเห็นเอาก็ต้องไปเบิ่งเขา การที่เราจะไปศึกษาดูงานก็ไปดูว่าบ้านเขาเขาเห็นจังใดเขาบริหารจัดการจังใดคณะกรรมการเขามีแบบใดเขาเหตุงานจังใดเขาจังชนะเวลาเขามา present เนาะค่ะ เวลาเขาประกวดอ่ะ ก็เลยบอกว่าเล็งๆอยู่ว่าสารสีเนี่ยแล้วค่อยจะจับค่อยจะปลุกจะปั้มเอาให้ได้เป็น แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นตัวแทน แต่ว่าตอนนี้เราเป็นต้นกล้าอยู่เนาะปีหน้า ปีนี้อาจจะเล็งๆบ้านผู้ใหญ่นิด แล้วก็สิว่าแล้วมันยังเอาลูกมาจากบ้านคอยก็ได้เรียกงานอย่างเมียกับสีฟ้าแล้วเราบอกแนะนำก่อนนะคะ เรามาวันนี้เรามา ตอนนี้มีอยู่สองคน มีหัวหน้าธนพัฒน์เสนารักษ์นะคะ พ่อโป่ของคุณแม่แต่ก่อนเป็นคนที่รับกองคุณแม่ แล้วก็เว้าอยู่นี่คือนางสาวนะคะ นางสาวสิริการคำเลิศนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะ รับผิดชอบงานกองทุนแม่ของแผ่นดินไม่ได้รับงานสตรีแล้วเลิกรับสตรีเลิกคบสตรีละ
ไม่ทำนะแต่นะ
นี่หลาย
เร็วเบื้อง
บ่มีบ่มีบ่จ่ายบอกแก้วอยู่ก็หลายอยู่นะคือมันยอดไม่เยอะนะ แต่ว่าเป็นยอดที่แบบว่า คนกู้เขาจ่ายมาแล้ว คนที่ไม่ได้กู้น่ะเอาเงินไปใช้
ต่อ
ตั้งแต่ปี
มันเป็นประจำ
ไหนนะ
ไม่ได้กู้เงินไปใช้
ตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี5 5 5 5ก่อน59อีก ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยค่ะปี55มันก็เลยว่ามันมีปัญหา แต่พอดีว่ามีคนมารับช่วงแทนแล้วหัวหน้าบุญนะคะผู้ใดอยากกู้ผู้ใดอยากกู้เงินในนี้ยังไม่มีใครกู้นะยังไม่เคยกู้
ไปกู้มาถึงจะไปกู้ขายมันเอา
กู้จ้า
บ้านนี้บ้านเศรษฐีกู้ใช่ไหม
ไปกู้
กขคจก็ไม่มี แต่ว่าถ้าไม่มีกขคจตั้งกลุ่มออมทรัพย์ด้วยนะคะ เราเป็นบ้านเศรษฐีเราต้องเป็นเงินของตัวเองเราไม่ได้กู้ใครเราก็รวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เก็บเงินมาของธนาคาร แต่เราทำเองเก็บเงินเข้าบัญชีเข้าออกเข้าออกแล้วก็ปล่อยกู้ แล้วก็มีปันผล อันนี้คือกลุ่มออมทรัพย์เขารณรงค์ให้ตั้งให้ได้เกือบทุกบ้านค่ะ เพราะว่ามันไม่มีกขจก็มีกลุ่มออมทรัพย์ได้ใช่ไหมคะกขจคือโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะบ้านนี้ไม่ใช่บ้านคนจน บ้านเศรษฐีเนาะ มาเอาบอกเศรษฐีแล้ว เอาวันที่หนึ่งเลยอยู่แถวนี้แหละ
เอาอยู่แต่บ่ยืมค่ะ
ฮะ
เอาอยู่แต่บ่ยืม
แล้วนั่นไงก็ไม่ต้องยืมไง เพราะว่า คนมีเงินจะไม่ยืมใช่ไหมแต่ผู้เอาอยู่นี่เหลือแต่ระเบิดปากใจยังไม่ได้กู้กู้มัน มีอย่างกับกู้มัน ค่ะ แต่ว่าต่อไปนะคะ
เอามาหมุน
อบรมนะคะโครงการ
กู้มายืม
หน้ามาแล้วอันกู้มาแล้วผมมีผู้จ้า
กู้แล้วมาหมุนเฮ็ดทำเฮ็ดนี่นะ
ก็มาอบรมโครงการนะคะโครงการส่งเสริมจัดตั้ง
ความเป็นมาของกอง
หมู่บ้านนะคะ ต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ วันนี้นะคะ โครงการดีๆนะคะ
การแนะนำ ชื่อเจ้าของนะครับ ชื่อนายธนพัฒน์เสนารักษ์ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ตำแหน่งอย่างพัฒนาการจังหวัดนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้พัฒนาการจังหวัดคนใหม่ย้ายมาคือหัวหน้าองค์อาจซองทุมินนะครับ เพิ่นกับคนสกลนครเท่านี้ล่ะ บ้านเกิดผมอยู่ พังโคน นะครับ ก็อยู่นี่มา8 ปีแล้ว8-9 ปี โดนย้ายไปอยู่พังโคนแป๊บหนึ่ง8 เดือน แล้วก็ย้ายกลับขึ้นมาอีกนะครับ มื้อนี้
อันเมื่อวานนะบัด
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอครับได้รับงบประมาณให้มา เหตุโครงการส่งเสริมการจัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมที่1พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก่อน ได้อ่านเพราะว่ายาวยาวสื่อโครงการแต่ละโครงการนะครับเมื่อวานไป เป็นวิทยากรเศรษฐกิจพอเพียงให้กรมคุมประพฤติอยู่ หนองดินจี้ คน35คนนี่แหละ ไม่กับผมมี ว่าวจนข้อแหบข้อแหบนะครับ โอเค อ่ะ มาเว่าถึงความเป็นมาของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตอนนี้เขายังเป็นต้นกล้า ยังอยู่ในต้นกล้าเนาะคือต้นกล้าเขาล่ะยังบ่มเพาะอยู่นะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เพื่อนได้แปลพระราชฐาน มา ประทับเรียมอยู่ พระตำหนักภูพานราชินีเวศนะครับ ซึ่งเพื่อนได้มาเยี่ยมเยียนราษฎร อยู่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อจะไปเยี่ยมเบิ่งราษฎรที่สามารถ แก้ไขปัญหายาเสพติด นะครับ จนเป็นรูปธรรมจนสำเร็จ ได้ด้วยตัวของ ชุมชนเอง หมู่บ้านเขาป้องกันกันแนวใดเพิ่นก็มาเบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ วันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 2546 เพิ่นก็ได้ประทับแรมอยู่ โครงการชลประทานสกลนคร หรืออ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ก็ ทางปปสนะครับเพิ่นก็ได้นำราษฎรอาสาป้องกันยาเสพติด มาแสดงละคร มาแสดง ให้ พระนางเจ้าสิริกิติ์เพิ่นเห็นว่า เพิ่นมีวิธีการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดแนวใด ด้วยสันติวิธี พระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชินีเพิ่นก็เลยประทับใจ เพิ่นเลย เอามอบเงิน ทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เองนะครับ มอบให้เลขาธิการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเลขาธิการปปสสมัยนั้นก็คือ พลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตนะครับก้อนหนึ่ง ต่อมา เลขาปปสเพิ่นได้คุยกับส่วนราชการต่างๆ ภาคส่วนต่างๆนะครับว่า เขาน่าจะ หาเงินนะครับมาสมทบกับเงินของพระราชินีนี่ เพื่อจัดตั้งเป็นกองทุน นะครับจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วก็วันที่31สิงหาคมนะครับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้มอบเงินขวัญถุงพระราชทาน ครั้งแรก อยู่ขอนแก่นนะครับสวนเวรุวัน นะครับ600กว่าหมู่บ้านนี่แหละ นี่คือที่มาของกองทุนแม่ เขาเลยเคย บอกว่าวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีนี่ก็เลยให้เป็นวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน องค์ประกอบ ของกองทุนแม่นะครับ จะมีอยู่3ส่วน ส่วนแรกเขาเรียกว่าทุนศักดิ์สิทธิ์ หรือเงินทุนพระราชทาน เงิน ที่เพิ่นมอบให้คือ 8,000 บาท ทุกหมู่บ้านได้สำคัญนะครับ ส่วนบางหมู่บ้านแต่ก่อนนะครับก็จะมีทางปปสสมทบมาบ้านละหมื่นสองหมื่นเขาก็จะเกิน 8,000 อยู่ องค์ประกอบที่2ก็คือ ทุนศักดิ์สิทธิ์ทุนศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเนาะ ต่อไปทุน ศรัทธา นะครับ ทุนศรัทธาก็คือเงินที่พี่น้อง หมู่บ้านเฮานี่แหละ ร่วมกันสมทบบริจาค ครับ ที่จริงเงินในตัวนี้นี่เพื่อนอยากให้ซุมเฮาน่ะมาร่วมบริจาคร่วมสมทบกันนี่ เป็นทุกสัปดาห์ นะครับ เพื่ออย่าง เพื่อให้พี่น้องเขาเนี่ยมาคุยกัน มาโซกัน ว่าปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเขามันเป็นยังไงมาหาวิธีการคุยกันนะครับ ทุนที่สาม เป็นทุนปัญญานะครับ ทุนปัญญาเนี่ยก็คือเกิดจาก พี่น้องเขาเองเนี่ย คิดวิธีการที่จะหาเงินเข้ามาสมทบ ครับให้เพิ่มจาก 8,000 บาทเฮ็ดได้ใด ยกตัวอย่างนะครับ หลายหลายบ้าน เขาก็เทเสื้ออย่างที่ล่ะ เสื้อกองทุนแม่ มาเฮ็ดมาขาย เฮ็ดมาขาย เอากำไรน่ะมาสมทบเข้ากองทุนแม่ของเขาครับ อันนี้ก็ตัวอย่าง อันนี้เป็นได้ของฟรีมันหรอก
ฟรีของฟรีปปสแจกมันที่ไป
ปปสแจกอยู่ห้วยเดียก ครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่เห็นนะครับ ก็คือ เพิ่นจะย่างเที่ยวไปล่าสุดเนาะบ้านผู้ใหญ่มิตรอะ บ้านโนนไทย เพิ่นก็จะเอาเงินแลกมันว่า เงิน200ไปแลกเงิน100เงิน500ไปแลกเงิน50 บาท เพิ่นก็จะนำเงินตัวนั้นมาสมทบ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ ทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่าของทุนแม่ อย่างบ้านที่ผมมาครั้งแรกก็คือบ้านจางบ้านจางโมหะ ทอดผ้าป่าได้เงินแสนกว่าบาท สมทบเงินเฮา8,000 บาทขึ้นมา แล้วก็ ตอนนี้สงสัยเหลือบ่พอ40,000มั้ง เพิ่นก็ใส่ไป ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ แต่ว่าก็หาคืนมาให้คือเก่า สามารถไว้ใส่ บ่ว่าจะเป็นการอยู่เวรยามนะครับ ในการกิจกรรมป้องกันยาเสพติด งานกีฬา ในหมู่บ้านเฮานี่งานกีฬาตำบลแล้วแต่ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจังซี่ก็สามารถนำเงินตัวนี้มาใช้ได้ เห็นว่าหน่อยเฮาก็หาวิธีเพิ่มเอา ตอนผมรับ กองทุนแม่อำเภอบ้านม่วงตอนนั้นมี 21 บ้านตอนนี้ 22 23แล้วมั้ง 23 กับ 23 ต้นกล้า 22 บ้านนี้นะครับแสดงว่า 21 ก็คือบ้านโนนไทย มื้อนี้นะครับ ที่เอามาเพื่อ วัตถุประสงค์หนึ่งนะครับเพื่อ พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนแม่คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ คณะกรรมการต้นกล้าให้เห็นความสำคัญของกองทุนแม่ ของแผ่นดิน 3ก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งหัวหน้าอ่อนได้บอกไปแล้วว่ามีหัวหน้า ผู้ใหญ่ประวินนะครับสงกาพันธ์ผู้ใหญ่บ้านพระนาสวรรค์หมู่ 4ตำบลห้วยหลัวนะครับเป็นประธานเครือข่าย ระดับอำเภอ ซึ่งจะมีการเลือก ทุก2 ปีล่ะ คือกันกับระเบียบของกองทุนแม่ แต่ว่าเพื่อนก็อยากแต่ก่อนกับมีผู้ใหญ่ กำนันดวงปีเพื่อนก็ขอลงได้มาเป็นผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่ประวิน มีหน้าผู้ใหญ่ประวินก็อาจจะลงอาจจะเอาผู้อื่นขึ้นนะครับจะตั้ง เป็นคณะกรรมการเป็นประธานใหม่ มือนี้นะครับ หัวหน้าออน เพิ่นจะเป็นผู้ มาบอกว่า กระบวนการ ในการจัดตั้งกองทุนแม่นี่10กระบวนการมีอย่างแน่ คณะกรรมการที่เขาจะเลือกกันมื้อนี้พร้อม มีหน้าที่เฮ็ดหยัง นะครับ ได้ข่าวว่า โครงการให้มา15คนเนาะครับแต่ว่าบ้านเขาอยากทะลุเป้า2 เท่า <laughs> ที่ว่าเพิ่นเขียนใน15นี่ก็คือ เพิ่นอัพไปว่า <laughs> ครับก็คือโครงการมาให้สำนี้นะครับแต่เราสามารถ ดีแล้วล่ะเข้ามาร่วมกันนะครับหลาย ที่จริงคณะกรรมการนี่เขาให้คัดเลือก1 ต่อ 4หมายถึงสมาชิกครัวเรือนเรา มีตัว100ครัวเรือนเอา4ไปหารเบิ่งคณะกรรมการที่มีเจ้าคน หลายเด้ บางที่ว่าระเบียบมีอยู่7คนมันบ่แม่นหรอกมันต้องอย่างน้อยก็15ขึ้นแล้วนะครับ เพื่อจะให้ดูแลครัวเรือน1 ต่อ 4พิชิตยาเสพติดตัวนี้มันก็ มีที่มาเพื่ออยากให้ หัวหน้าคุ้ม ให้ ผู้ซอยให้กรรมการหมู่บ้านให้กรรมการตักไอ้15ตาสับปะรด30ตาสับปะรดบอกเขา สมัยก่อน นะครับดูแลให้ทั่วถึง มื้อนี้ที่มานั่งอยู่นี่นะครับถ่ายรูปไว้เบิดแล้ว นะครับแล้วก็ลงชื่อไว้แล้ว ยากหน่อยก็ต้องได้เป็นกรรมการละ ถ้าส่วนเกิน10แล้วแต่จะเลือกส่วนเกินก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการรับสมัครสมาชิกเดี๋ยวมานาความเพิ่นอธิบาย นะครับ อันนี้ความเป็นมาของกองทุนแม่ จำได้แล้วเนาะ เงินกองทุนเงินทรัพย์สินเงินทุนพระราชทานจักบาท
8,000 บาท
8,000 บาทนะครับโอเค องค์ประกอบของกองทุนแม่จะมีอยู่3กองทุนเนาะ ทุนศักดิ์สิทธิ์ ทุนปัญญาทุนศรัทธานะครับ มีคำถามบ่ ถ้าบ่มีคำถามเดี๋ยวจะให้หัวหน้าออนเว้าต่อ แล้วผมค่อยมาเว้าอีกรอบหลัง ถ้าบ่มีก็ขอสวัสดีครับ